10 กุมภาพันธ์ 2566 ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรีที่ 1 อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายกองเอกสันติรังสีรุจิรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
โดยในส่วนของการถ่ายภาพนะครับ
รองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรี
ท่านในช่วงนี้ว่า ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าแท่นรับ
เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี
จำนวน308 ดวงนะครับโดย
2566 พร้อมด้วยนายกองเอกวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
วิธีการ รับชมแล้ว ก็จะถือว่า
หัวหน้าส่วนราชการ
เสร็จสิ้นพิธี
ตำรวจทหารสมาคมแม่บ้านมหาดไทย
ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยวิธีการกดปุ่มไฟฟ้าก็จะเรียนเชิญครับ
และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีนายกองเอกสุคนสุวรรณศักดิ์สินหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรี ในนามของผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเป็นผู้กล่าวรายงาน กองอาสารักษาดินแดนได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2497 และกิจการกองอาสารักษาดินแดน ได้ดำเนินการมาตราบจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 69 ปี เพื่อระลึกถึงวันสำคัญของกองอาสารักษาดินแดนและแสดงความพร้อมเพรียงของกำลังพลในสังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรี ในรอบปี พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา ผลการปฏิบัติงานของกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรี เป็นเครื่องยืนยันถึงความกล้าหาญทุ่มเท เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับฝ่ายปกครองทหารและตำรวจ ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ขอขอบคุณท่าน
การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
รองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดจันทบุรี
การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การจัดระเบียบสังคมการปราบปรามการค้ามนุษย์การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบสาธารณภัยในพื้นที่ รวมไปถึงการช่วยเหลือกิจกรรมของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี และสนับสนุนงานส่วนราชการต่างๆ อันก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประโยชน์แก่ทางราชการทำให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนทั่วไปและทุกฝ่ายเป็นอย่างดี
เป็นพิธีการมอบเข็มครับ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน
ลำดับที่2 กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองจันทบุรีที่ 3
รองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรี ได้อ่านสารผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน มอบเข็มอาสารักษาดินแดน
ลำดับที่ 4กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอท่าใหม่ที่5
สดุดีให้แก่ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ มอบของขวัญให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์จำนวน 5 ทุน
ที่พลวางทอง นาย วัฒน์ นางสาว ประภาวดีสองเกียรติและ
และมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจำนวน 38 ทุนให้แก่บุตร ข้าราชการ ลูกจ้างสังกัดกระทรวงมหาดไทย และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนด้วย